จำเป็นไหมที่จะต้องรู้ค่า eGFR สำหรับคนที่เป็นโรคไตจำเป็นมากค่ะ เพราะค่า eGFR นั้นมีส่วนเกี่ยวร้อยกับอัตราการกรองของเสียของไต เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคำนวณได้ยังไงว่า เอ๊ะค่า eGFR เราเนี่ยเราจะอยากจะผลักดันให้ค่า eGFR ขึ้น เพราะมันเป็นค่าที่ตัดเชือกค่ะ ตัดเชือกอะไร ตัดเชือกว่าคุณอะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่าอื่นๆเป็นองค์ประกอบที่สำคัญเหมือนกัน แต่มันไม่มากเท่าค่า eGFR เพราะค่านี้มันตัดเชือกกัน แต่ค่านี้คำนวณจากอะไร คำนวณจากค่าครีตานีนค่ะ ค่าครีตานีนคืออะไร กดติดตามไว้ และนอกจากคำนวณจากค่าครีตานีนแล้ว ยังเกี่ยวร้อยกับอายุเขาจะมาคำนวณด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้อัตราการกรองของไตจะดีขึ้นได้ มันเกี่ยวร้อยกับหลาย ๆ อย่าง และเราจะปลุกไอ้ค่า eGFR ให้มันขึ้นได้เนี่ย เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยครีตานีนมีส่วนเกี่ยวข้อง กดติดตามไว้ครีตานีนคืออะไร กดเลยค่ะ